สำหรับโครงการฟื้นฟูอนุรักษ์แล้วก็สร้างองค์ความรู้เรื่องกระจกสเตนกลาสที่พลับพลาที่ประทับบางปะอิน เป็นโครงการที่สำนักศิลปากรที่สามนะคะเข้าไปทำการบูรณะฟื้นฟูที่พลับพลาบางปะอินเมื่อปีสองปีที่แล้ว แล้วก็พบว่ากระจกสเตนกลาสที่ประดับอยู่ในพลับพลาบางปะอินเนี่ยมันมีเรื่องของฝีมือช่างวัสดุ แล้วก็เทคนิคบางตัวที่ค้นพบว่าเราอะยังไม่มีองค์ความรู้ทางด้านนี้ในเรื่องของการอนุรักษ์มาก่อน ซึ่งจริงๆแล้วการอนุรักษ์ของกรมศิลปากรหรือสำนักในพื้นที่ของเราเนี่ยเราเน้นในเรื่องของการทำให้มันเป็นมาตรฐานสากล ก็คือเน้นในเรื่องของฝีมือช่าง แล้วก็ตัววัสดุ ซึ่งเราจะย้อนกลับไปให้มีความใกล้เคียงดั้งเดิมมากที่สุด ผลปรากฏว่าจริงๆแล้วเนี่ยบางอย่างเนี่ยเราอาจจะต้องมาทบทวนใหม่แล้วก็พบว่าเรายังไม่ได้มีองค์ความรู้ในด้านนี้อย่างแท้จริง มันก็เลยเกิดเป็นที่มาของโครงการฝึกอบรมในครั้งนี้
การอบรมในครั้งนี้นะคะ มีวิทยากรรับเชิญซึ่งเป็นชาวต่างชาติ ชื่อว่าเจอรี่คัมมินและก็จิลสเตย์ซึ่งเป็นนักอนุรักษ์จากประเทศออสเตรเลีย อาจารย์ทั้งสองท่านมีองค์ความรู้ มีประสบการณ์เรื่องการอนุรักษ์กระจกสเตนกลาสมามากกว่า สี่สิบ ปี ซึ่งพลับพลาที่ประทับบางปะอินที่นี้นะคะ จะได้รับการดูแลโดยแขวงการทางอยุธยา ซึ่งตอนนั้นทางแขวงการทางอยุธยาเนี่ยได้ส่งหนังสือมาขอความอนุเคราะห์ให้กรมศิลปากรช่วยเข้าไปสำรวจเพื่อที่จะดำเนินการซ่อมแซมตัวอาคาร
When we first stepped into the pavilion, it was extraordinary. It was immediately apparent it was the highest possible skill. Everything about it was the highest skill. It was like stepping into a jewel box full of rubies and sapphires, diamonds, lovely shining light, golden and silver light. It was aesthetically uplifting just to step inside and to see the colours and the atmosphere that the building creates. One of the obvious things about stepping into the pavilion is that somewhere in the past, we guessed about forty years ago, somebody had done a very, very bad restoration job, which had demeaned the building.
ภายหลังจากที่เราได้เข้าไปสำรวจแล้ว เราพบว่าบานกระจกสเตนกลาสเนี่ยมีความแตกชำรุดเสียหาย ตัวรางตะกั่วมีความโก่งตัว ซึ่งสภาพความเสียหายในครั้งนี้เราประเมินได้ด้วยสายตาว่าถึงเวลาแก่การอนุรักษ์กระจกทั้งอาคารนี้ได้แล้ว ซึ่งทั้งสองท่านเนี่ยจะมาช่วยอธิบายวิธีการกระบวนการการอนุรักษ์อย่างเป็นขั้นตอนแบบสากล
โชคดีค่ะที่เราเจออาจารย์ทั้งสองท่านก็เลยชักชวนอาจารย์แล้วก็มีอาจารย์ที่ศิลปากรด้วยเนี่ยมาช่วยกันคิดว่าเราจะสร้างองค์ความรู้อันนี้เพื่อเป็นการถ่ายทอดของการอนุรักษ์เนี่ยให้มันถูกต้องตามหลักวิชาการแล้วก็มาตรฐานสากล
โครงการนี้เรามีเป้าหมายอยู่สองเป้าหมายด้วยกัน เป้าหมายแรกคือเราต้องการที่จะอนุรักษ์ตัวกระจกสเตนกลาสซึ่งอยู่ในพลับพลาที่ประทับสถานีรถไฟบางปะอิน เป้าหมายที่สองคือเราต้องการที่จะให้บุคลากรของกรมศิลปากรเนี่ยมีองค์ความรู้ในเรื่องการอนุรักษ์กระจกสเตนกลาสเพื่อเป็นการสืบทอดและต่อยอดเอาไปใช้ในอาคารหลังอื่นๆของประเทศไทยอีกต่อไปอะค่ะ
ก็เลยเกิดเป็นที่มาของโครงการนี้ค่ะก็คือมีการเชิญช่างนะคะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการอนุรักษ์เนี่ยเข้าร่วมอบรมในโครงการของเราค่ะในปีนี้
So the knowledge we are teaching them is.
So the knowledge that we are bringing is the whole process, the whole process, right from the very beginning, drawing, designing, appreciating the, the glass from the past, one of the methods that they used from the past. And slowly that's evolving into what I'm taking to be a very positive project.
We've taught them how to do rubbings. We've taught them how to dismantle the windows, take the lead from the glass. And most importantly, we've taught them how to, or have we taught them? Yeah. <laughs> We've taught them how to um, make good recordings of what is on the glass and what the glass is.
ซึ่งรายละเอียดโครงการของปีที่หนึ่งเนี่ยเราจะเริ่มตั้งแต่ เราจะให้บุคลากรทั้งสิบคนของกรมศิลปากรเนี่ยฝึกที่จะตรวจสอบสภาพว่าส่วนไหนมีความเสียหายอย่างไรเราให้ตรวจสอบทั้งโครงสร้างซึ่งเป็นรางตะกั่ว ตรวจสอบสภาพสีชั้นสีตรวจสอบเนื้อกระจกว่ามีสภาพเป็นยังไงมีความเสียหายยังไงแล้วก็ให้จดบันทึกอย่างเป็นระบบ ขั้นตอนที่สองจะเป็นขั้นตอนการทำ rubbing โดยจะให้ทุกคนยกบานหน้าต่างขึ้นมาวางเป็นแนวระนาบแล้วก็ใช้กระดาษวางทาบลงไปก่อนที่จะใช้ถ่านชาโค ค่อยๆลูดตามแนวรางตะกั่วขั้นตอนนี้จะทำให้เราได้แบบที่เท่ากับของดั้งเดิม original จริงๆซึ่งแบบตัวนี้เราจะนำไปใช้อีกครั้งหนึ่งตอนที่ประกอบ ชิ้นส่วนของกระจกเข้าด้วยกันขั้นตอนที่สามจะทำการรื้อถอดรางตะกั่วแล้วเราจะนำชิ้นส่วนกระจกที่เราถอดออกมาจากรางตะกั่วขัดล้างทำความสะอาด การทำความสะอาดเราจะใช้ cotton bud เอามาชุบน้ำแล้วก็ค่อยๆเช็ดทำความสะอาด โดยเราจะเลือกปฏิบัติในแต่ละพื้นที่ต่างกัน ในพื้นที่ที่มีความมั่นคงของชั้นสีเนี่ยเราสามารถลงน้ำหนักไปได้เยอะกว่าชิ้นที่สภาพชั้นสีเสื่อมสภาพแล้ว ขั้นตอนต่อไปจะเป็นขั้นตอนการจัดเก็บ หลังจากที่ทำความสะอาดเสร็จแล้วเนี่ยเราจะนำไปจัดวางในชั้นที่มีอากาศถ่ายเทได้สะดวก เพื่อที่จะรอดำเนินการอนุรักษ์ต่อไปในปีหน้า
ส่วนตัวก็มีความเข้าใจในชิ้นงานมากขึ้นนะคะ ก็คือได้รู้เกี่ยวกับการทำกระจกใช่ไหมคะ การลงสีก็เกี่ยวกับการถอดหรือรางตะกั่ว
ผมเชื่อว่ามีความรู้สึกไม่ต่างกันกับตรงที่ว่าได้เล็งเห็นถึงคุณค่าของงานกระจกสเตนกลาสครับ
เราก็ได้ความรู้หลาย ๆ อย่าง ทั้งเรื่องกระบวนการการผลิต กระบวนการการทำงานทำให้เราอะมองสเตนกลาสอีกแบบหนึ่ง
มีความตื่นเต้นนะครับที่จะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ คือนั่นคือสิ่งที่คนเรียนศิลปะพอจะเข้าใจแต่พอเรียนรู้จริงๆนะครับมันมีมันมีแบบรายละเอียดที่ค่อนข้างจะเยอะมากนะครับ
มันเหมือนเป็นการเปิดโอกาสให้ตัวเองได้รับรู้สิ่งใหม่ๆที่เรายังไม่เคยรู้ เป็นเทคนิคค่อนข้างที่เราไม่เคยไม่เคยเรียนรู้มาก่อนเขาเรียกว่าเป็นความรู้ใหม่ คือมาอบรมครั้งนี้คือว่าได้ความรู้ค่อนข้างสมบูรณ์
ตรงนี้เราก็สามารถที่จะไปต่อยอดหรือเผยแพร่ให้กับหน่วยงานในกรมของกรมช่างศิลป์หมู่ได้เอง
ได้เรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆค่ะในสิ่งที่แบบเกี่ยวกับวิชาการอนุรักษ์ค่ะ
มันสามารถกระจายข้อมูลทางกลุ่มเองที่ต้องไปสำรวจของตัวอาคารอื่นๆที่มีงานสเตนกลาสเนี่ยได้มองออกว่าตัวสเตนกลาสของที่ไหนเนี่ยมันมีคุณค่าหรือว่ายุคสมัยไหนหรือว่าตัวกระจกเนี่ยใหม่หรือเก่ามันจะได้ดูออก
เพื่อคิดว่าอย่างน้อยก็ได้รับความรู้ถ้าเราอาจจะไปประยุกต์ใช้กับโบราณสถานของเราในอนาคต
ในในฐานะที่เราทำงานอนุรักษ์อยู่แล้วเนี่ยมันจะเป็นแนวทางที่เราสามารถเอาไปใช้ต่อกับงานอื่นๆ ถ้าเราเจองานรูปแบบของสเตนกลาสนี้ได้ค่ะ
I think we found that the Thai people were very, nothing was too difficult to teach them because they are all, the participants are very intelligent, they're very motivated, and they're very artistic. So did you have any problems teaching them?
And skilled.
And skilled.
They've dismantled here in the last uh, ten days. Maybe off the top of my head, Four or five thousand pieces of glass and haven't broken one, which is extraordinary.
ส่วนในปีที่สองเนี่ยเราจะสอนให้บุคลากรหัดตัดชิ้นส่วนกระจก ซึ่งจะมีอยู่สองลักษณะ ลักษณะชิ้นส่วนกระจกที่เป็นรูปสี่เหลี่ยม เส้นตรง แล้วก็ลักษณะแบบ free shape ที่มีลักษณะเป็นเหมือนรูปดอกไม้ วงกลมวงรีต่างๆ หลังจากจบการตัดกระจกแล้วเนี่ยเราจะมาสอนวิธีการ paint เผา paint ลายเส้น trace line การทำ shading การลงสี การทำ silver stain รวมทั้งสอนการปรับอุณหภูมิ แต่ละชั้นสีว่าจะต้องใช้อุณหภูมิเท่าไหร่ที่เหมาะสมด้วย หลังจากจบการสอนการ paint สีแล้วเนี่ยเราจะสอนวิธีการประกอบชิ้นส่วนกระจกเข้ากับรางตะกั่ว ซึ่งเราจะต้องมีวิธีการตัดรางตะกั่วให้ตรง มีวิธีการบัดกรียังไง การเข้า shape เข้ามุมของเส้นตะกั่วให้เข้าแนบสนิทกับตัวชิ้นกระจกยังไงค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะประกอบเป็นชิ้นส่วนบานหน้าต่างครบหนึ่งชิ้นแล้ว ก็จะนำกลับไปติดที่พลับพลาที่ประทับบางปะอินที่เดิมค่ะ
If you have some existing artistic ability and you have good skill with your hands, if you came to our studio in Australia, I would say in six months, you could just about do your own commissions. The most important thing is not the concept, it's the skill of doing it again and again and again until you've got it perfect. These guys here are highly skilled, which is a great, great pleasure to be working with them as well.
This group have been fantastic. And the most difficult thing has been stopping them from having fun. <laughs>
เป็นอาจารย์ที่อาจารย์ฝรั่งที่น่ารักมากค่ะ ให้ความรู้ตลอดถึงแม้เราจะฟังไม่รู้เรื่องก็ตาม
เขาเขาเขามีความเป็นกันเองมาก มีความแบบคือทำให้บรรยากาศในการอบรม คือเป็นอะไรที่ไม่น่าเบื่อสนุกทั้งวันเลยครับ
เกินความคาดหวังเราเหมือนกัน ตอนแรกเราคิดว่าคงได้เรียนรู้อะไรแบบผิวเผินไม่ไม่ไม่เยอะแต่สุดท้ายคือเยอะมาก
ก็ถือว่าเป็นงานที่ที่เราไม่เคยเจอไม่เคยทำ
อาจารย์ที่มาสอนคืออาจารย์ใจเย็นค่ะน่ารักแล้วก็ให้ความรู้ดีค่ะ
ทีเนี้ยมันจะมีกระบวนการการแลกเปลี่ยนวิธีการทำงาน ซึ่งซึ่งเป็นมุมมองใหม่ๆ ที่จะทำให้การทำงานร่วมกันในอนาคตมันจะไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ อันนี้คิดว่าจะเป็นประโยชน์ที่สองนอกจากเรื่องความรู้เรื่องสเตนกลาสค่ะ
From the very beginning, everything that ha- everything had to be organized from Australia and from Thailand by email, mostly by email, in a multitude of things. The glass, the painting, the skill, the payments, the administration, the purchasing of the kiln, setting up this studio, all of that started from nothing. So that was certainly a, a challenge.
I will not forget one evening over at the Krung Sai Hotel when we had a meeting in which we addressed what we thought was one of the most important questions. There were two ways of doing the project. The first was to hire a shipping container, take the windows out, take them to Australia to our studio where we have everything. That left one thing out of the equation, and that was nobody in Thailand would sufficiently benefit from it. So we wanted two things to be happening simultaneously. We wanted the windows to be beautifully restored, and we wanted people in Thailand to have to retain the skills to be able to continue in the future. And that was a very, very important meeting where we got that straight right at the very beginning.
Mm. Very important.
Very.
สำหรับผลที่จะส่งผลถึงโครงการในระยะยาวหรือเป้าของเราจริงๆก็คือว่าหนึ่งเราต้องการสร้างองค์ความรู้ตรงนี้แล้วก็ฝึกทักษะของช่างอนุรักษ์กรมศิลป์นะคะให้มีทักษะในเรื่องของการอนุรักษ์ด้านกระจกสเตนกลาสเนี่ยเพื่อที่จะนำส่วนนี้ไปต่อยอดเมื่อเราพบที่ต่างๆหรือโบราณสถานต่างๆเนี่ยเราก็จะนำไปสู่การอนุรักษ์ในกระจกสเตนกลาสได้ถูกต้อง
And again, the question is, why didn't anybody in Thailand know about it? So from, for the people of Thailand, I would like to think that this workshop and these participants and their knowledge and their connection and their, and their culture and their tradition and their history will never, ever again have to send a window to Paris to be fixed, because we can fix it here. And a window from Thailand will never be so buckled as to break the wind, break the glass and to blow out in a storm, because people in Thailand will be able to take care of their own magnificent heritage.
และที่สำคัญคือการรื้อฟื้นหรือฟื้นฟูตัวพระพลาบางปะอินเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้ตัวโบราณสถานที่เราฟื้นฟูอนุรักษ์แล้วเนี่ยยืดอายุใช้งานไปอีกเป็นร้อยสองร้อยปีข้างหน้าค่ะ นี่คือเป้าหมายของเราค่ะ